สวัสดีจ้า มาแต่จ่ายตลาดคือเก่าพี่น้องก็ได้มักม่วงสุกมาให้น้องลุงกินกับข้าว ก็ได้ซีนหมูซีนหมูสองกิโลมาไว้ทอดไว้ปิ้งให้เด็กๆกินข้าว อันนี้ก็ได้เห็ดพี่น้องสิแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ แกงเห็ดขาวใส่กับสาร เอ้ยหวายหวายหวาย แกงเห็ดใส่หวายเนาะ แล้วก็ได้หอย หอยให้กระน่ากินหอยพี่น้อง ได้ขนมปังให้เด็กๆเบิดเท่านั้นพี่น้อง แล้วก็ซื้อปิ้งปลาดุกให้น้องลุงกินกับน้องเพิ่นก่อน มาเฮาก็สิมาแกงเห็ดเด้อพี่น้องบัดนี้
เบิ่ง
ซื้อเห็ดหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง เห็ด เห็ดหนึ่งร้อยบาทแกงใส่กับหวายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันจังแซ่บออกขมๆหน่อยจักหน้อย ทานนั่นนี่ก็
บัดนี้อีแม่เรากัน มาปอกเห็ดเด้อจ้าสบายดีจ้าป้าลุง
แกงเห็ดก่อนพี่น้อง
แกงเห็ด
แกงเห็ดใส่อันนั้นหวาย
หวายบ่แม่
ยังทันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปตลาดตะลีมากะ
อืม อืม
ยังอันนั้นเนาะยังทันอาบน้ำ
อืมส่วนส่วนน้องเมฆก็เล่นน้ำอยู่อากาศมันร้อนแฮง
มื้อนี้บ่มีแดดบ่ฮ้อนปานใดดอกลูก
ร้อนร้อน อืม มื้อนี้บ่ค่อยมีแดด มีมีแต่ลม
เดี๋ยวแกงเห็ดแล้วก็สิเห็ดอัน อันนะ หมูแดดเดียวไว้ให้ลูก
จักหน่อย เราไป ซื้ออันน่ะกับเอิ้นนัด
ไปซื้อหยังลูก
ซื้อของ
เจ้าอยากได้อีหยัง
อยากได้พวก ของเล่นนี่ เอิ้นนัดเราก็อยากไปหาซื้อ ของเรานำเราเราชวนเราไปนำ อืม
โอเคแล้วลูก
เห็ดหยังแหน่แม่ มีเห็ดหยังแหน่แม่
มีเห็ดขาวเลยกะเห็ดเฟืองลูกอันนี้เขาเอิ้นเห็ดเฟืองเลยนางลุงเด้อ
อ๋อ อ๋อเฮ
อันนี้เป็นไข่ไข่เห็ดเฟือง
เฮเห็ดเฟืองมันสิเป็นก้อนบ่
อืม
อืม
อันนี้เห็ดขาวเห็ดโคนเห็ดอันนั้น เห็ดบดมันสีน้ำตาล
อ๋อ น้องลุงจับกันสีสั้นๆหน่อยได้จ้า
โอเคก่อนลูก
นี่ เห็ดที่แม่นี่ก็เป็นเห็ด เด้อจ้าอันนี้เห็ดเฟือง
มันขึ้น วางก่อน
ข้างในเป็นแบบนี้เลยเนาะ ว้า เป็นหยังเห็ดเฟืองมันต้องเป็นก้อนนะแม่
แกง เป็นก้อนนะลูก
อ๋อ หลากหลายชนิดเลย แต่ละเห็ดมันก็บ่คือกันเนาะแม่
อืม เดี๋ยวก่อน
บัดนี้อีแม่เราก็ใส่หวายเด้อจ้า ปอกหวายใส่ เผ็ด จักหน่อยอีแม่ก็เอาไปต้มบ่
แกง
มาแกง
แม่สิเตรียมแกง
เตรียมแกง
แม่สิแกงใส่อันนี้นำ เกเก
อืม
คน
แกง
คนน้อยก็โสอยู่เด้อพี่น้อง
อืม คนน้อยพาไปอาบน้ำก็บ่อาบ อืม
มันจังขมอำลำ
คุมมัน
เดี๋ยวแต่ผู้ลางคนนะเขาอะนะเขาต้ม อันนี้ไว้ก่อน มันบ่ต้มก็ได้แกงอันนี้เลย
อีแม่มักแบบนี้บ่
อืมหมักแนวนี้ เดี๋ยวแต่ใครหมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น เนาะลูก
โดย แล้วแต่คนมัก
โอเค
สำบัดนี้อีแม่เราก็สิเอามาแกงเลยเด้อจ้า ใส่หยังนี่แม่
น้ำยานาง
น่ะน้ำยานางเด้อจ้า
โอเคลูก
อืม น้ำ
เกิดแม่ระดังแตบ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 อยู่ลูก
<laughs> นี่
แตบแตบจนเขาน้องติด
อีแม่เรา ดังเลย
ถ่านคือแตกๆวะ
ถ่านแตกดิ
อืม แกงเห็ดเฟืองกับเห็ดขาว
อืม
ฟ้าหมออยู่ใส่เนาะมาปิดให้มันกดซะก่อน
แม่เราก็เอาฝาปิดหม้อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยจ้าแกงเห็ดห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงเห็ดเฟืองใส่หวายเด้อพี่น้องออกขมๆหน่อยหนึ่ง ดีนัวดีแซ่บเนาะ ผลกะปอกแปกปอกแปกมาเลยเด้อเสียงฝนก็ได้ ใส่ข้าวเบื่อน้อยหนึ่งพอแต่ว่ามันออกขุ่นๆนะมันจังแซ่บเนาะ ขี้เถ้าพี่น้องเอ้ยนี่อ่านขี้เถ้า
อืม ฝนก็สิตกแล้ว เสียงเสียงฝนหยิบหยิบมาแล้ว ว้ายเมฆน้อย
ไว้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 แล้ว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  ฝนตกแล้วพี่น้องเบิ่งอาบน้ำใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วจ้า ฮะ บ่ไปบ่ไป บ่ไปบ่ไป โอ้ยอยากไปเล่นน้ำฝนล่ะบ่ มามามา เบิ่งนี่นี่เบิ่งนี่บ่ยอมมานี่ มา บ่ได้พี่น้องเอ้ยเล่นสิไปเล่นน้ำอีกแล้ว เอาเข้ามาในเฮือน ห่านเห็นบ่ ดีใจจื้นจื้นฝนตก เบิ้งสิไปเล่นน้ำอีกแล้วนี่ อาบน้ำแล้วเมื่อกี้นี้ หยุดหยุด เอามาค้างไว้ก่อนพี่น้องบ่ได้ดอก เพื่อนฝนตก เอามาค้างไว้อยู่ห้องเอื้อยเพิ่นก่อน บ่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 เล่นบ่เล่น บ่เล่นบ่เล่นอยู่ห้องนี่แหละบ่ไปเปียก อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วเห็นผ้าห้องเจ้าบ่ย่านบ่ ผ้าห้องอยู่บ่ย่านบ่ อืมอยู่นี่แล้ว มันเปียกมันเปื้อนลูกบ่เล่นน้ำพลบ่เล่นเป็นไข้ นอน อู้มักขนาดคันพ้นตกเลยอยากไปเล่นน้ำฝนนี่ อยากนมบ่จักเห็นเต้านมล่ะ เอ้ยเอ้ยเอาเต้านมให้น้องเลยลูก เพิ่นกินข้าวกับปลาดุกกับเอื้อยเพิ่น กินข้าวกับปลาดุก ฝนเริ่มตกแห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ให้ลินอยู่ในห้องปล่อยออกข้างนอกน่ะบ่ได้ดอก หิวข้าวเลยทางนี้ก็อยากกินข้าวเลย วนพ่อเพิ่นนั่น ไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งยังบ่ทันมา อ๋อเผลอแป๊บเดียวไปหานม แล่นฮอดพี่แล้ว อุ้มเอา เอาเข้าห้องเอาเข้าห้อง ให้ ป้าป้าเข้าห้องเข้าห้องกินนมกินนม กินนม อยู่อยู่นี่ อยู่นี่เพื่อนบ่ไป อยู่นี่ ให้เอื้อยละเอื้อยอัดประตูให้เอื้อยละ บ่ออกไปมันเปื้อนยังวะ กินนมไปนอนกินนมไป เอาอยู่แบบนี้ เออโตขนาดเลย เพอหน่อยหนึ่งบ่ได้แล่นไปใส่ฝนเพอหน่อยหนึ่งบ่ได้แล่นไปใส่ฝน ตายแล้ว อืม ยกขี่สำบือพร้อมนี่ ป่วนขนาดพี่น้องกำลังป่วนกำลังกำลังส่อเลยแหละซ้ำนี่นะ มันกำลังส่อม้าน้อยนี่ เนี่ย ได้เต้านมแล้วซบเข้าปาก อืม คันเบิดนมเนี่ยก็คิดพ่ออีกแล้วสิไปแล่นใส่ฝนอีกแล้วนี่ ฝนก็ตกแห้งๆได้พี่น้อง หิวเข่าวแล้วอ้นก็ได้ คุบลูกซะก่อนเพื่อสิได้กิน อืม เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปหากินข้าวกินน้ำก่อนหิวข้าว ลาไปก่อนจ้าป่วนตัวป่วนเลยมื้อนี้